สวัสดีครับช่องลุงต่ายน้าหรรมครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เอาวันนี้มานอกสถานที่อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบังประโอน
บอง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 ประโอนนะ
บองประโอนโอเค จังหวัด
บุรีรัมย์
โอเค ใกล้ๆบ้านเองนี่แหละ
แต่ บรรยากาศฝนตกตอนเนี้ยฝนตกแรงมากเสียงคอยกับขอโทษขออภัยครับ
กูบอกให้มึงปักตะไคร่ก่อนถ่าย
กลัวฟ้าผ่าถ้ากูปักนะ
แสดงว่ามึงไม่ซิง
มาวันนี้อยู่กับเมนูหยัง
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์หนึ่งเดียวในบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ
แมนอะไรก๋วยเตี๋ยวเราสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำโคตรเรือ
โคตรเรือ เรือหางยาว
เออ
กูว่านี่เรือไททานิกแล้วแหละ
แล้วก็กะเพราถาดร้านนี้มีข้าวด้วย
ครับผม
มีกะเพราถาดพร้อมแมนเอากินหยังก่อน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวกินพร้อมๆกันเดี๋ยวมีถ้วยแบ่งให้
กินพร้อมกัน
นะหำ เอาไปจวดเอาไปจวด
เฮ้ยไม่เป็นไรวางไว้นี่แหละ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถือไว้นะครับเพราะว่าเสียงฝนมันจะเข้า
เสียงฝนมันแรงครับ ครับเขาครับกะเพราหมูครับ โอ้ เฮ้ยอร่อยจริง กับข้าวอร่อยมาก
รีวิวก๋วยเตี๋ยว แต่กินกะเพราหมูก่อน
เฮ้ยกินด้วยกันก็มีกะเพราถาดด้วยไง
ลอง
กะเพราอร่อยอร่อยอันนี้คืออย่างแรกนะแซ่บมาก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยสุดจริง กะเพราแซ่บ
ลอง
เฮ้ย แซ่บอีหลี
เดี๋ยวจะตักไม่ถูก
นะอ่ะ
เราถือไว้ก่อนเดี๋ยวไป request เมนู
แซ่บพี่น้อง นี่ก็แซ่บ ก๋วยเตี๋ยว แบเอายัง
เอาน้ำนี่มึงไม่กินน้ำนี่
อ๋อ โอ้สดสดสด
น้ำซุปบ่
แซ่บ
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางไหนก็มาเด้อพี่น้องใครที่ดูอยู่
เนี่ย ไอ
แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่เขาบอกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุง
จริงเหรอ
ใช่ไหมเดี๋ยวลองก่อนลองลูกชิ้นก่อน
ลองเบิ่ง ลูกชิ้นเมื่อกันกินไปแล้วแซ่บ
สุดยอดพี่น้อง
ร้านนี้อย่างหนึ่งที่ผมมักก็คือ หมูสับแกไม่แพง แกบ่หวงอ่ะแกให้แบบเต็มที่เลย
ไม่หวงเครื่องพี่น้อง
ใช่เนี่ย
ยกถ้วยเขาดูก็ได้
ยกแขวนบ้าง
นี่พี่น้องดูใกล้ๆพี่น้อง
เนาะ โคตรแซ่บอ่ะ
ปาด
โอ้โห
ปาดพี่น้อง
นี่ไข่ ใคร
ถ้าไม่มากินแสดงว่าไม่ถึงบุรีรัมย์พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้ากิน
ฮะ
ก่อนจะกินมันต้องถ่ายรูปลงเฟซก่อนยืมก่อน
ถ่ายรูปลงเฟซก่อนบอก
ยืมก่อน
เอายืมให้ <laughs> หัวหน้าคอย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
มา เดี๋ยวก่อนเขาเสียก๋วยเตี๋ยวมาขึ้นเขากินเข่ากันพี่น้องกินเข่าทาเขา
เอออย่างนี้ก็มีด้วย
อย่างนี้แหละกูก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ขอบคุณครับกินน้ำกินท่าก่อน กินเขาเราก็ต้องกินน้ำพี่น้อง มาเด้อมาเด้อทางไหน ภาษาบ้านฉันก็เหมือนกับทางบุรีรัมย์เลยนะพี่น้องนะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ขวมซะเนาะว่างมอหน่อยเนาะ เพราะจะกินสองคำเท่านั้นเด้อ
ประหยัดพบ ประหยัดงบประหยัดงบ <laughs> กินข้าวรอพี่น้อง
เฮ้ยกะเพราแซ่บไปเลย อันนี้พูดจริง กะเพราถาด
สั่งมาได้ถาดเดียวเพราะว่าอะไรมันมีที่วาง
ไม่ใช่อะไรหรอกมันอิ่มมันกลัวมันกินไม่หมดไงคือมันได้หลายอ่ะ
<laughs> เอาพี่น้องมา
เอาพี่น้อง
ไม่เขาไม่ห่วงเครื่องด้วยนะพี่น้อง ได้การ
แซ่บอ่ะ
มาพี่น้องมา มาเด้อมาเด้อหิวเขา <laughs>
แซ่บแซ่บ แซ่บดีเด้ รอแป๊บนึง
ไปไหนอ่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บมามามา
โอ้จังไหมนะ แซ่บดีเด้อ
คือ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง
เขากินเขา นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปพร้อม
ไอ้ข้าไอ้ข้าไง
ออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาคืนสู่เหย้า
เกินสุดยอด
ลอยมากับน้ำ
ลอยมากับน้ำ
เพราะว่ามันเป็น
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอเค
เอาลงให้คนแค่คือ
นะพี่น้องอันนี้ยกให้เบิ้งเนี่ย
โอ้ย
เชียร์คนแค่ที่ทำเนี่ย
เนี่ยโอ้โห
กินข้าวก่อนกินข้าวให้หมด
มาเอาข้าวให้เบิดก่อน
เดี๋ยวพี่น้องวันนี้พิเศษพี่น้องสองเมนู ใหญ่ๆยักษ์ สมครับที่ ทำให้ทำท้องว่างรอจะมากินเลยพี่น้อง ไม่กินอะไรเลยเนี่ยเมื่อคืนเพื่อรอ เมนูวันนี้เลย
โคตรอร่อย
เดี๋ยวต่อไปเป็นคิวของก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อุ้ยเฮีย
อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไอ้มอนเนี่ย
มาเดี๋ยวผมเหมาเอง ต่อไป
กินตัวใหญ่ๆเนาะ
เรียนเชิญก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ จัดมา จวด
เนี่ย
มาบัดนี้ อาวุธพร้อม จวดเข้า
อืม
โอ้ลูกดูพี่น้องดู
คือมันแซ่บแบบ
โอ้ดูสีดูสีพี่น้อง ดูความ เหลืองอลาม
คือว่าต้องปรุงเลย เป็นอย่างที่อูมามิมาก เครื่องจุกๆเลย
เส้นมาเส้นมาอุ้ยโทษ
อุ้ย เกือบฟงกับตา
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงพี่น้อง เพราะว่าทางด้านเขาไม่ได้เอาเครื่องปรุงมาให้ ล้อเล่
เอามา
โอ้คือ
แซ่บ ที่ควายตัวมันดีตากันเนี่ย
ตามึงไม่ใช่ตากู
อ๋อ
คำใหญ่ๆพี่น้อง
ใครบอกมึงเอาเส้นเล็ก ฮะ มึงบอกมันอืด
เขาฮิตกัน โอ้ คือพี่น้องคือ
แซ่บมาก
ชอบเกี๊ยวเนี่ยครับ ลูกชิ้นลูกน้อย กรอบๆดูพี่น้อง
มาน้องรักมา กินด้วยกันมา
น้องรัก
อันนี้เส้น เสียดาย
กินได้มือเดียวนะเพราะอีกมือหนึ่งต้องถือไม้ไว้
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ลูกชิ้นลูกนี่พี่น้อง
แซ่บ
ไปคอนเทนต์ของยังมึง TikTok
แซ่บมาก แซ่บแบบแซ่บอีหลีอะ อืม
คือ
หาของคนอื่นมาดัดแปลงเอา
ผ่านไปผ่านมา ทางบุรีรัมย์เด้อพี่น้องต้องแวะบอกเลยว่าต้องแวะของดี ของอร่อย ที่สำคัญนะของใหญ่ด้วย
อืม
ถ้วยอย่างใหญ่
แซ่บมาก
เดี๋ยววัดขนาดถ้วย นี่ขนาดถ้วยเขาเนี่ยศอกกว่าพี่น้อง
อืม
ศอกครึ่ง
ซอกอีกนิด
ป๊าด ทำไงจะกินมัด ไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงต่ายน้าหำนะครับคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยด้วยนะครับฝากติดตาม
อืม
YouTube แล้วก็แฟนเพจลุงต่ายน้าหำด้วยนะครับวันนี้ลุงต่ายน้าหำ
แฟนเพจ แล้วก็ไอ้นั้นด้วย TikTok
TikTok ด้วย
TikTok ด้วย
ก็ลุงต่ายน้าหำ
ใช่
แล้วโปรดระวังช่องปลอมด้วยเยอะมาก
เออ
นะครับเดี๋ยววันนี้ลุงต่ายน้าหำลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ